กราบนมัสการ หลวงตาแล้วก็ คณะพระสงฆ์พร้อมทางแม่ชีทุกท่านแล้วก็สวัสดีผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเบลนะคะ มาจากกรุงเทพอายุ สามสิบเอ็ด ปี ตอนนี้ ทำธุรกิจส่วนตัวของครอบครัวนะคะ ก็จริงๆที่ได้มาที่นี่ก็ต้องขอบคุณคุณแม่แล้วก็พี่สาวอะค่ะ เพราะว่าจริงๆ เอ่อ พี่สาวกับคุณแม่ปฏิบัติธรรมที่หลวงตามาหลายคนแล้วแต่หนู ไม่มีโอกาสได้มาแล้วก็พอดีเรียนจบแล้วก็ทำงานต่อที่ประเทศอเมริกาค่ะ แล้วเราก็ มีเอ่อเขาเรียกว่าวิ วิ วิตกจริต แล้วมันก็ทุกข์มาก ตอนที่อยู่ที่อเมริกานะคะ แล้ว ก็ปรึกษาพี่สาว พี่สาวก็ ไม่ได้พูดอะไรมาก ก็แค่ส่งรูปหลวงตามา แล้วก็ส่ง YouTube ให้มาฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นอยู่ก็ฟังไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าคืออะไร แล้วเราก็ยังทุกข์อยู่ทั้งที่จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรให้ต้องทุกข์ขนาดนั้น เพราะว่า ก็มีงานทำคุณพ่อคุณแม่ก็ เอ่อ support ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้ว เอ่อคุณแม่ก็บอกว่าแบบให้กลับมาลูกกลับมาบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย มา ปฏิบัติธรรม เพราะว่าตอนนั้นมันทุกข์แบบว่าเวลาหนูก็ไม่รู้หนูทุกข์อะไรแบบ เหมือนวิตกจริตไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ต้องจนต้องเอาหัวใจอย่างเงี้ยแทบตรงที่ เตียงนอนอย่างเงี้ยแบบเหมือนมันจะคิดไปเยอะคิดไปเองกลัวอันนั้นจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งที่จริงๆก่อนไปไม่เป็นนะคะ <coughs> เสร็จแล้วก็สุดท้ายก็ตัดสินใจเอ่อกลับมาประเทศไทยแล้วก็ เอ่อ ที่ตอนแรกก็ เอ่อเห็นพี่สาวเปลี่ยนแบบว่าจาก เป็นอีกคนนึงเป็นแบบดีขึ้นมาเลย แล้วเราก็ เออ สนใจที่จะมาแต่ก็ฟังหลวงตายังไงก็ยังไม่เข้าใจ แล้วก็เอ่อ เห็นคุณพ่อที่ เอ่อจะไม่ค่อยปฏิบัติธรรม แล้วเขาก็มาปฏิบัติธรรมที่เนี่ย แล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นแบบอีก คนนึงเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเออตัดสินใจลองมาดู เพราะว่า กลัวตุ๊กแกกลัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ ที่นี่ เสร็จแล้วก็ โอเค งั้นก็มา มาเสร็จ มาเสร็จสิ่งที่ได้จากที่นี่ก็คือ เหมือน ตอนแรกอย่างที่เดินหนูก็ง่วงมาก ง่วงมากเสร็จแล้วก็กลัวเดินหนอนมันจะไชเข้ามาในขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คิดไปเองนู่นนี่นั่นจนสุดท้ายทุกครั้งที่เอ่อหลวงตาเทศน์แล้วก็ เอ่อพระสงฆ์ทุกท่านเอ่อเทศก็เหมือนเรา คิดไปก่อนเองทางที่จริงๆมันไม่ ได้เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเดินไปเรื่อยๆก็เจอสัตว์เจออะไรเงี้ยหนูก็กลัวมากแต่ว่าพออยู่ไปหลายๆวันอยู่หลายวันแล้วก็รู้สึกเห็นว่าเฮ้ยมันก็ เป็นสัตว์เหมือนเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวเลยเขาก็อยู่ของเขา แล้วเราจะไปกลัวเขาทำไมเหมือนมันก็ มันก็หายกลัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอันนึงที่รู้สึกว้าวมากๆแบบว่าปกติต้องเป็นคนไปเข้าห้องน้ำบ่อยมาก แต่ว่าเอ่อเห็นหลวงตาบอกว่าห้ามไปเข้าห้องน้ำถ้ามีอยู่มีถ้าเข้ามาสวดมนต์หรือมาอะไรแบบเนี้ย ก็ มีพอดื่มน้ำปานะเสร็จหนูก็ปวดอยากเข้าห้องน้ำมากหนูก็เฮ้ยทำไงดีเดี๋ยวหลวงตาจะหยุดเทศแล้วคนอื่นเขาไม่ได้ฟังเทศเพราะเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เออคิดเสร็จแล้วก็เราก็กำหนดเห็น อาการว่ามันปวดปวดเสร็จแล้วก็ อยู่ดีมันก็หายปวดไปเลยแล้วหนูก็นั่งตั้งแต่หกโมงได้จนถึงสามทุ่มอะค่ะวันนั้นหนูก็เลยเออมันก็ เออมันก็แปลกดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีอะไรอีกก็ประมาณ แล้วก็เอ่อ รู้สึกประทับใจเอ่อที่นี่ที่แบบว่าก่อนก่อนหน้านี้ก็มีเข้าปฏิบัติธรรมที่อื่นค่ะแต่ก็ดีทุกที่แต่ว่าที่นี่ทำให้หนู โรคที่ที่บอกก่อนแรกอะค่ะว่าเป็นโรควิเอ่อ เอ่อเป็นวิตกจริตมาก่อนอย่างเงี้ยแบบกลัวไปก่อนตอนที่เดินจงกรมอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราเห็นไอ้ก่อนที่เราคิดที่เรากลัวมาก่อนมันก็ขึ้นมาคิดขึ้นมาคิดเสร็จแล้วก็ทำเอ่อหลวงตาเทศสอนว่า จะไปคิดถึงอนาคต กับอดีตทำไมคิดไปแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้วมันก็ มันก็เดินจงกรมเดินไปมาเดินมาหนูก็เออจริงอ่ะไอ้ที่มัน ที่มันกลัวอะไรอยู่เดียวมันก็หายไปแล้วมันก็รู้สึกว่าเออว่ะเราจะคิดทำไมทางที่จริงๆมันก็ไม่ได้เป็น สิ่งที่เขาเรียกว่าไงเหมือนมันก็ไม่ได้เป็นแบบที่ หนูคิดไว้แล้วหนูเป็นหนูเองที่ทำให้ตัวเองทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างที่หนูทุกข์ก็มันมาจากความคิดหนูเองแล้วมันก็หายไปแบบว่า เรียกว่าไงมันหายไปเลยก็รู้สึกดีใจว่าเออโลกนี้เพราะว่าตอนที่อยู่ที่อเมริกาคือ คุยกับเออคุณหมอคือเขาให้เทคเออเขาให้กินเขาจะให้กินยาอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากกิน แล้วก็มาจนมาดีใจมากที่ได้มาครั้งนี้เพราะว่าจิตใจมันเข้มแข็งขึ้นแล้วก็เหมือนรู้ว่าอ๋อ พอเรากำหนดรู้พอเราจะคิดเราก็รู้รู้เสร็จมันก็ดับมันก็ไม่คิด ประมาณนี้ค่ะ
วันไหนความรู้สึกตัวชัดที่สุด
วันที่ห้า หก เจ็ดเนี่ยค่ะก็คือไม่ง่วงเลยค่ะ
แล้วประทับใจอะไรอีกจากการปฏิบัติ
ประ ประทับใจเอ่อ เห็นยิ่งเห็นคุณคุณป้าพรหนูเดินข้างๆกัน แล้วก็คุณแม่ที่แบบว่าเขาจริงๆต้องผ่าเข่าแต่คุณแม่ก็สู้มากแล้วก็แบบ ตอนแรกก็เดินกลัวเอ้ยไส้พยาธิไส้เดือนมันจะไชเข้าไปในเท้าเราไหมวะนี่ยังไม่เคยเดินดินอะไรเงี้ยแล้วเดินจนเอ่อ หนัง หนังส้นเท้าหนูก็คือเปิดทั้งสองข้างเจ็บมากเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เห็นหลวงตาวันนั้นที่มาเทศน์แล้วก็บอกว่าเมื่อกี้หลวงตาไปเตะเหล็กมาหนูก็เฮ้ยแบบขนาดหลวงตาไปเตะเหล็กมาท่านยังเมตตาเข้ามาแบบว่า เข้ามาโปรดเราเลยอะไรเงี้ยทำไมเราเป็นแค่นี้ทำไมเราไม่เดินอะไรเงี้ยหนูก็เลยหลังจากนั้นเหมือนเดินไปกำหนดไปมันก็ความเจ็บมันก็ไม่ ไม่เจ็บนะคะเหมือนก็แค่เดินก็รู้รู้แล้วมันก็ไม่เจ็บแล้วก็ประทับใจที่ เอ่อ ที่นี่หลวงตาแล้วก็พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกท่านก็คือเป็นผู้ให้จริงๆแบบว่า สอนตั้งแต่หนูต้องนั่งยังไงให้ไม่เมื่อยนะให้นั่งได้นานที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อืม มีมีแต่ให้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยประทับใจแล้วก็กิริยามารยาททุกอย่างก็ได้เรียนจากที่นี่เพิ่มด้วยเพราะว่าบางอย่างหนูก็ไม่รู้ว่าต้องเหมือนที่มีคนเอ่อมี มี กี้คุณป้าคนหนึ่งเป็นเอ่อพูดไปอย่างเงี้ยค่ะว่า เหมือน ทำให้ได้ เขาเรียกว่าไงข้างในมันก็อ่อนน้อมลงเหมือนแบบว่า พูดพูดไม่เป็น <laughs> ข้างในมันอ่อนน้อมลงอย่างเงี้ยค่ะมีสติมากขึ้นแล้วที่ ดีใจที่สุดก็คือแบบเราลงมารู้ตัวแล้วเราแบบว่า ความทุกข์ที่เราแบบชอบคิดไปเองวิตกจริตแล้วมันหายได้โดยที่เราไม่ต้องไป คือมันหายไปแบบว่า โล่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำยังไงอ่ะมันหาย เคล็ดลับ
ก็ อะไรนะคะ
ทำยังไงมันจึงหายไปได้
อ๋อก็ทำตามที่หลวงตา สอนว่าก็คือมาแล้วก็มีครูบาอาจารย์มีหลวงปู่แล้วก็มีเอ่อ หนูจำชื่อไม่ได้พระอาจารย์ พระอาจารย์ค่ะ
เออไม่ต้องจำมันหรอกเนาะจำไม่ได้ แต่อยากรู้วิธีการทำนะนะทำยังไงมีวิธีเทคนิคหรือมีความใส่ใจขยันมากน้อยยังไงมัน
อ๋อหนูก็อาทิตย์ตอนแรกก็มาวันหนึ่งถึงสามวันแรกก็ยังมีนั่งอยู่ค่ะแต่พอหลวงตาให้กำลังใจว่าเอออธิษฐานไปเลยว่าไม่นั่งหนูก็เดินตลอดไม่นั่งตั้งแต่วันที่ น่าจะสี่หรือห้าจนถึงวันเนี้ยค่ะก็คือเดินตลอดไม่นั่งแล้วมันก็เหมือนรู้ หนูไม่ได้มีแสงไม่มีเห็นสว่างอะไรแต่ว่าหมายถึงว่ามันก็รู้สึกตัวแล้วก็ เวลามัน สมมติว่ามันคิดไปเรื่องมันจะมีเรื่องอดีตที่เราเคยเป็นแผลในใจขึ้นมาแบบเนี้ยหนูก็ ไปรู้ตัวเห็นว่ามันคิดคิดเสร็จแล้วเราก็ แล้วมันก็หายไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลับมามาดูที่เดินที่ เท้าเราที่เดินไปแล้วมันก็เหมือนได้ยิน มีเสียงเขาเรียกว่าไงมันเดินไปแล้วมันก็มี เดินจนได้ยินเท้าที่เดินมันมันมันอยู่ที่หูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนพอมารู้ตัวแล้วความคิดมันก็ดับไปอย่างเงี้ยค่ะ
ถือว่าคุ้มอยู่เนาะกับการมาฝึก
ดีมากก็อยากอยากมาอีกค่ะแต่ต้องผัดมากับพี่สาว
เออเตรียมไว้เลยคอร์สไหนที่สะดวกมา
ค่ะ
มาศึกษาอะไรที่มันละเอียดขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปมันยังมีอะไรที่ รอให้เราได้ศึกษาอยู่
แล้วหนู หนูก็มีคำถามเออคอร์สที่เห็นในเว็บไซต์อย่างเงี้ยถูกคอร์ส ที่ไม่ใช่ที่วัดป่าโสมพนัสที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ปฏิบัติเหมือนกันหลวงตาก็ไปเหมือนกันหรือว่า
มาตรฐานเดียวกัน
เหมือนกัน ค่ะ
สะดวกที่ไหนไปที่นั่น เนาะ เอาอนุโมทนา
สาธุค่ะ
สาธุ